วันนี้จูนจะทำแหนมหมูนะคะ แต่เป็นแหนมหมูชิ้นค่ะ คนอีสานก็จะเรียกว่าส้มหมูต่อนค่ะ จูนก็จะสไลด์เป็นชิ้นๆเนาะ นี่ค่ะ เห็นเนื้อเขาสวยดีค่ะ สดๆ หมูติดมันค่ะ เป็นเดอคามอนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจูนจะสไลด์ก่อน เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากค่ะ กระเทียมตำ ข้าว ข้าวสวยข้าวเหนียวได้หมด ผงชูรสแล้วก็เกลือค่ะ เดี๋ยวจูนจะสไลด์หมูก่อนนะคะ นี่ค่ะ พอจูนล้างหมูเสร็จเนาะ จูนก็ซักให้แห้งแล้วก็หั่น ชิ้นพอดีคำค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการปรุงแล้วนะคะ เราก็ใส่กระเทียมตำค่ะ ตำนะคะ มันจะได้อร่อย เพราะว่าน้ำมันกระเทียมจะได้ออกเนาะ กระเทียมตำ เกลือค่ะ เกลือใส่ไปหนึ่งช้อนชาก่อนค่ะ ผงชูรสนี่ประมาณ ไม่ครึ่งช้อนชาแล้วกัน อ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคั้นนี้ก่อนนะคะ ค่อย ค่อยเอาใส่ข้าว ค่ะ ทีเนี้ย เราก็ผสมคลุกเคล้ากันค่ะ นวดคั้นจนสีของเนื้อจะเปลี่ยนค่ะ ใส่ข้าว ข้าวสวยข้าวเหนียวได้หมดค่ะ แล้วก็คั้นไปเรื่อยๆค่ะ คั้นนวดคั้นเบาๆมือค่ะ แต่ก็คั้นไปเรื่อยๆจนกว่าสีเนื้อเปลี่ยน เป็น เป็นเหมือนว่ามัน มันจะเป็นแล้วค่ะ กลิ่นจะหอมออกมาเลยแหละ เดี๋ยวจูนขอคั้นแป๊บหนึ่งนะคะ จูนก็นวดได้มาประมาณสิบนาทีนะคะ นี่ค่ะ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือมันเป็นแล้วค่ะ สีเขาจะเป็นคล้ำหน่อยๆ จูนก็จะเอาเก็บใส่ขวดโหล หรือบางคนจะใส่พลาสติกแรปก็ได้นะคะ ตามใจค่ะ แต่มันเป็นชิ้นเนาะ จูนก็จะใส่ขวดโหลเก็บไว้ค่ะ เดี๋ยวจูนเอาใส่ก่อนนะคะ นี่ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เราก็เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องค่ะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะ แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าประเทศไหนที่ร้อนที่หนาวเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมากินกันค่ะ ส้มหมูต่อนเป็นเลยจ้ะ มื้อนี้จูนสิกินส้มหมูต่อนค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจูนสิตักใส่ในนี่แหละ นี่ค่ะ ตักลงนี่เลย โอ้ เดี๋ยวหก เดี๋ยวหก อ่าค่ะ ตักเป็นพิธีก่อนนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ อาหารมื้อนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ได้เวลามากวาดแล้วจ้า ตอนนี้หกโมงแลงพี่น้องจูนกินซ่า เพราะว่าจูนทาของที่จูนสั่งมาจากเยอรมันค่ะ นึกว่าสิมามื้อนี้ มื้อนี้มื้อที่สามแล้วของบ่ได้มา เฮ้ย จูนเลยกินกับข้าวเก่าค่ะ แต่ว่านี่แหละอยากนำเสนอก็คือส้มหมูต่อนค่ะ ที่จูนเฮ็ดไว้ค่ะ นี่แหละค่ะเมนูหลัก ข้าวเหนียวก่อนหนึ่งใหม่ๆมื้อนี้พี่น้องค่ะ นอกนั้นก็เป็นกับข้าวเก่าเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมากินด้วยกันค่ะ The time now six P M I'm going to have this is my main uh, is a pickle, yeah, pickle sour pork.
All this is my leftover food and sticky rice. Come join me, come come. มาจ้ะ จูนสิกินแล้วพี่น้องคะจูนหิว อันนี้ปลาแดก อันนี้แกงแหนงนอเนาะค่ะเนาะหน่อไม้ โอ้ยจูนทาของพี่น้อง มาค่ะ จูนสั่งหน่อไม้สดไปนอหนึ่ง จูนคิดว่าจูนสิ แกงกินเมื่อนี้ อันนี้ ลาบหมูค่ะ อุ้ย <laughs> หมูน้ำตก แฟนจูนเพิ่งเลิกงานกลับมาเมื่อกี้ค่ะ ฝนตก อุจุนุซาวังจะได้เฮ็ดกินมื้อนี้ค่ะ ปลาทู มักพริกจุนซื้อพริกกะเหรี่ยง จุนกับซิล่อเนาะค่ะเนาะว่าจะกินกับส้ม ส้มหมูตอน อืม ส้มแซ่บพี่น้อง ขิง กระเทียม อืม แซ่บค่ะ คือแหนมหมูเหรอคะ หมูพริกแช่แข็ง อืมมันค่ะ ตอนบักใหญ่บักเอก อืม ตอนใหญ่ก็กิน กินส้มหมูกันค่ะ อืม ขิง จุนสไลด์เอาค่ะอืม ว่าฝนกระตกพี่น้อง หกโมงแล้ว จุนไปย่างไปย่างอากาศ ไปเก็บผักป่า จุนเฮ็ดคลิปอยู่จ้าแต่ว่าจุนมันในโล่งอยู่ เผ็ด <laughs> น้ำมันฝรั่งสีขาว เวลาหิวหลายๆมึงที่จ้าว่าจุนสิกินได้หลายบ่ ปลาทูทอด อืมนวันบ่เดิน เหลืออยู่ซ้ำนี่ล่ะแหนงลงมา อืม หวานกรอบ ไปลำ อืมข้ามบักใหญ่ไปทิ้ง <coughs> เผ็ด ถ้าบ่กินแหนมสดก็ เฮ็ดสุกแล้วจ้ะ แต่จูนกินค่ะจูนกินแหนมสด โอ้ยฝน จักแม่นหน้าใดของมัน <laughs> ว่ามื้อเว้นฮ้อนๆอยู่ดีๆค่ะพี่น้อง อืมปลาแดกก็เลยสิบ่ได้แตะ เตรียมเพื่อไว้ค่ะพี่น้องขาจูนะ เพื่ออยากกินจะได้หยิบกินเลย อืมผักหยาคือกันเตรียมเพื่อ ส้มหมูนี่จูนกินกับข้าว อยู่ท้องเลยค่ะ ปลาทูปลาทู กินบ่หมดนี่ป่นเลยค่ะนี่มื้อหน้าสิป่น มันนัวค่ะ เนียงเขาค่ะ <laughs> แซ่บ อืม การผักชีใบเลื่อย แฟนจูนเฮ็ดงานหนักคือหยังค่ะ กลับมาบ้านก็มาเฮ็ดงานต่อ ติดต่อลูกค้า เลี้ยงตั้งสามชีวิตเนาะค่ะเนาะรวมตัวลาวอีกก็สี่ชีวิต <laughs> คนต่างชาติเขาไปส่งเงินให้พ่อแม่เดะค่ะ อืม เพราะเขาใหญ่เอาตัวรอดของเขาแล้ว เขาก็เลี้ยงตัวเขา บ่ให้เป็นภาระ ครอบครัว จูนบ่เคยรู้เลยจ้ะว่า พอแต่งงานมาอยู่นำกันแล้วหมายถึงว่าคู่อื่นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจูนฮู้จักเมื่อวานเราบอกให้จูนฟังว่าเวลาเมื่อกลับเมื่อเมืองไทยนี่จ้ะ เราก็หาเงินซื้อตั๋วเองเด้ค่ะอืม ผัวเราบ่ได้ซื้อให้เด้ อยู่เพิ่นเพิ่นอยู่บ้านเช่าเนาะค่ะเนาะ เราอยู่อัน ฟินแลนด์จ้ะอยู่บ้านเช่า เราก็ซอยกันออกคนละครึ่งกับผัวเรา แต่ก่อนจูนบ่เคยรู้เลยจ้ะว่าอันจูนเห็นแต่คนอื่นเว้าดอกว่าแต่ว่าอันนี้อันนี้พี่คนนี้ จูนสนิทกับเพิ่นค่ะอยู่บ้านเดียวกันกับจูนหมู่บ้านเดียวกัน ญาติจูนญาติห่างๆกันอืม หมู่บ้านวิดีโอคอลบอกกับเรา เราว่าเราตกงานมาสามเดือนแล้วแล้วว่า เราเลยบอกให้ฟัง อืม จูนว่าโอ้จูนบ่เคยรู้เลยแบบนี้คือว่าไง พอแฟนจูนแล้วออกให้ทุกอย่างไหมค่ะ ค่าอยู่ค่ากิน ค่าใช้ค่าสอยในบ้านทุกอย่างแล้วออกให้หมด อีกเพราะว่าจูนบ่มีงานเนาะค่ะเนาะ จักขั้นตอนใดจูนมีงานจูนก็สิซอยเลาค่ะความคิดจูนนะจ๊ะ ทุกมื้อนี่ จูนก็เฮ็ดน้ำพอกน้ำพริกพอให้มันได้มีเงินนิดๆหน่อยๆอย่าง YouTube จูนก็ได้นิดๆหน่อยๆก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ เพราะช่วงนี้ YouTube คนก็หลายเฮ็ดหลายเนาะค่ะเนาะ แล้วจูนก็เฮ็ดฆ่าเวลา พอบ่ให้เจ้าของเบื่อหน่าย อืม ซื้อตั๋วเครื่องบอกเครื่องบินแฟนจูนก็ซื้อให้หมด พอเราเว้าแต่ว่า เมียบ้านเฮาแหม เพิ่นเลาก็ใช้เงินไว้ก้อนหนึ่ง ใช้กินนำกัน ส่วนอย่างอื่นให้แม่ให้อิหยังน่ะเป็นเงินที่เลาเก็บเองเลาว่า อันนี้โอเคอยู่ค่ะเพราะว่าจูนก็เป็นค่ะเงินที่จูนเก็บเอง จูนให้ญาติพี่น้องจูนค่ะเพราะมันเงินแฟนจูน แต่ว่า เรื่องค่าอยู่ค่ากินที่จูนอยู่สเปนนี่เลาออกให้หมดทุกอย่าง คำสุดท้ายบ่ไหวแล้วค่ะ แต่มันอิ่มมันอิ่มตึกเลยไหมคะอืม แล้วบ่ได้กินปลาแดกแล้วบ่เป็นหยัง โอ้ยมื้ออื่นจุนภาวนาให้ของมาถึงพี่น้องค่ะจุนสิได้มีหยังกินใหม่ๆได้เฮ็ดคลิปเนี่ยค่ะเนาะ โอเคจ้ามื้อนี้จุนขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้านะจ้าบ๊ายบายค่ะ